ก็ต้องยกแห้งก็ได้ก็ได้ ทำนี่มันก็บอด
กินเท่านี้ทุกคนเนี่ยโอ้ยปิ้งสิหมูสามปิ้งเลยนี่เบอ เอาสวัสดีทุกคนวันนี้เฮาเข้าป่าทุกคนเลยมาเลาะตะโซลบดโอ้ยมือแห้ง <laughs> หาเข้าป่าก่อนบัดนี้หาแนวเจ้าของมักก่อน อ่ะไปกับพันนวดแน่บัดนี้
สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้อง
นี่ บ่ได้ลงคลิปเหิงแหละ
แมน
<laughs> นี่รับเงินไปที่ชาวบ้าน
อ่าสวัสดีพ่อบ้านด໋อง
อืมหาเลาะอันวิถีชาวบ้านหลายโอ้ยเข้าป่าแน่
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
เป็นบรรยากาศ
ไปไปนอนฮับอากาศหนาว
อืม โอ้ยหนาวมื้อนี้หนาวมื้อนี้
เออถือว่าเป็นช่วง
เออ
ต้นฤดูเลยได้นี่
ต้นฤดูแล้วแต่ว่าพี่น้องทางไทยนะมืออื่นมือฮื้อฮอด
เออทางเฮาหอนก่อน
<laughs> ฮอก้อนห้ามเต็มๆนะเฮานะ
ไปไปนอนหนาวอยู่พูดไปแล้ว
อ่าพันแอดไปก่อนแล้วพันใกล้ไปไปก่อนแล้วมื้อนี้ถ้าเฮาไปกันห้าคนทุกคนนะพูดแล้วไปไอ้พูดแหละพูดทุกคนเลยก็สิห้ามรถข้ามน้ำแน่มื้อนี้ทุกคน
พานไก่หัน พานไก่น่ะไปหลายมือแล้ว
หลายมื้อแล้ว
รถเพลงมาบ่ได้ เออจะมาโทษทีมงานมาเถิดไว้มือได้สิมามือได้สิมาอยู่
<laughs> อ๋อ
เพิ่นอยากลงมาได้ลงมาบ่ได้
โอ้
เดี๋ยวนั่นอ๋อ
เอาบ่เป็นหยัง นี่เอาไปไปไปนี่ไป
อ้าว ลุยลุยวันนี้มา
ไปทุกคนลุยวันนี้ทุกคนเลย <laughs> อู้ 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 อืม โอเคใช่ป่ะ อ๋อ อ๋อ เอ็ด <laughs> เฮ้ย เอ็ด โยโยโยไหลไปน้ำใช่ไหม น้ำมันทันแห้งเนาะน้ำก็ได้ โอ้ เออเดี๋ยวย้อนเดี๋ยวย้อน ไปเลย เออ เอา คะแนนอยู่ยามนี้นะ ยามพลโอ้โหโหยกว่านี้ ไปไปต่อปะนี่ อู้ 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 เฮ้ย อู้ อู้ อะไร โอ้ เห็ดไม้นี้เนาะ อืม เห็ดมันนี่
มาขี่ขึ้นมาเลยนี่ไต่ขึ้นมาเลยนี่
โอ
ไปก่อน้
ได้เฉยเนาะ
เฮาไปยุ่งเอาได้ชื่อ
เออ
เฮาจับชนสองชน
ย่อเอาหน่อยนึง
เฮาย่อหน่อยนึง
นี่ได้
มา โอ้เขาจะเอาเป็นเชื่อนี่
เนาะอ่ะ
เอา
ลุกเชื่อนี่
อันนี้มันจะมาบ่ฮอดมาคลิปเดี๋ยวมันจะหยุด
นี่บ่
เออมัน เอาหาม อ้าวพอยกเอา ตีนมันใจ
เสือบ่
โอ้ยชูไปได้ชื่อนะก็มีมันนั้นชื่อเด็ก
เดี๋ยวเด้อ มันบ่ต้องยกแห้งก็ได้ก็ได้ ทำนี่มันก็บอดมีปัญหาแล้วรถ
โอ้ย พักกันนะ ต้องหามมันนะ
เรียบร้อยไปหนึ่ง เราบ่ไก่เพิ่นไปผู้เดียวแล้วมันเบา
อันนี้อะไรเออรถเพิ่นเบ้าเนาะ
เออ อีหางเลย
จะหาย
เอา ฝนพายุมาอีกมืออื่นมือฮื้อนี่เรียบร้อยท่วมอีก
แน่บ่ละ บ่เหลือแล้วแบบนี้เสทำ
ลายมันเสียดไปเด็ก
รวมแล้วเมื่อบ่ได้แล้วได้
เออกระแต
เพราะว่าสลิงบ่ได้มา
เออ
กลาง
ฮึบ
ย่อย่อย่อ
ถึงมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่อย่อนะปึ๊บ
ดอกนอน คันกับปะแพ้นี่มันก็สิยิกลงเขาหมด
โย่เลยนะ เอาบ่
เอา
เออปะลงข้างหลังนะมันพอมันค้ำดินอยู่มาย่อข้างหน้าพี่
โอ้นะ
ฮะพอบ่
พอแล้ว
บ่ลงบ่
ไป เอ็ด
ลงแล้วมันฆ่าพัก
ประคองไป
อย่าพ่ออย่าพ่อ
เท่ามันอยู่
มันฆ่าเลย
ทำจบ
เออเอา
ฆ่าพักเท่ามันอยู่
โอเคไป
เอาเลยเอาเอาเอายกยก
เฮ้ย เฮ้ย
ยกผมชีเบียก ยกยก
เอา
เออยกไว้
เอามันจะลงเนี่ยนี่ก็ได้
ลงต่ำกับคนยกขึ้นสูง
บ่มาจู้หัวเทียนตัวนี้
เออ
โอ้
เอา
เอา
ไหนจะดิ
โอเค
เอาเอาเอาคือดอกมา
เหยียบแค่นะเหยียบแค่นะลูก
โอเค ฮึบอืม ไป
ไหนเนี่ย
มันมีเสือมันดิ ขึ้นทุนนะ
คือที่มันเบิด
รับลงพีทั้งหมื่นนะ
เออ
รับไปบอลห้อยคนเที่ยวดูๆนะใครแน่
รถคันแรกกรอบหนักๆนี่ ฮะ ถูกใช้อยู่
เอา
ดึงไปดึงกันนะ
ใส่
เออ
ความไปเอาไป <laughs> เป็นตะขี้ลิ้นนี่เนาะ
เออ
มา
น้ำนำแห้งก็มีมารอบมาจ้ะเสริมเสริมขึ้นขึ้นอีก
เออ
เสริมขึ้นเดี๋ยวดึงเอาลง
เอา
ได้มั้ย
นี่
อ๋อเรื่องนี้
เอา เด้ เอาเรียบร้อยบัดนี้ เด้ แพร่ถั่วมัดไปนี่ เพราะว่าถ้าว่าผู้เลือทีมงานเฮาเนี่ยเอารถจักรมาปุ๊บเดี๋ยวมันใช้แพร่ตัวนี้แหละ เพราะว่าถ้าเฮาโตลงปุ๊บนี่มันเพียงเอิกเด้ รถเฮาอาจจะดับได้ทุกคนเลย
โอ้ยเรียบร้อย
<laughs> ไปวันนี้ปลอดภัยทุกคนบัดนี้เฮาไปต่อ ฮะ
ไม่ครับ
ไม่เข้าแล้วบัดนี้ <laughs> เอา
ไม่เขาไปเหยียบเบรกไง
เออไป อ๋อ เป็นวันนี้วะซะ
ลงดิ ไปเลย
เออ
ทางไป ฮะ
โอ้โห นอนเลยนอนเลย อืม โอ้ อ๋อ นี่บอลบ่ใกล้นอนเออนอนคักว่ะ นอนเตยเงินหินคักลีนี่ <laughs> ปาโธ่ อิหยังคือเป็นบ่นี้นี่ โอ้ อาจจะมีหมามากินนั่นนี่เชื่อ ใช่ไหม นี่เพิ่นไปหากินแล้วนี่ นี่ไฟเพิ่นก็ ดังไว้อยู่นี่ โอ้ เนาะ เพิ่นกินอย่างเด้เนาะเบิ่งเบิ่งข้าวก่อน จะคือแห้งเท่านั้นข้าวเพิ่น <laughs> อืมข้าวยังอุ่นอยู่ โอ้ เนาะ <coughs> อันนี้ไฟกองใหญ่บ่ได้นี่ สลับยางหันยางนี้นะนี่เลยนี่ อืมฮะโอ้บอลพนยูนี่คักอะไรบอลพนยูนี่เป็นเงื้อมหินคักอะไรเมื่อแรกนี่นี่นอนนี่ก็ได้นี่มัดเปนอนนี่นี่นอนนี่สบายเลยนี่แล้วก็นี่บอลนั้นขึ้นไปทั้งด่านพุ่นมันเป็นกี่หินอ่างหินงามงามเลยฮ่าโธ่เอาเฮาอยู่นี่ทุกคนในบัดนี้พักเศร้าอยู่นี่นะแต่มีหัวว่าใกล้ไปหากินชิเลยจะได้ได้ยินเสียงรถเฮาเพิ่นก็มา <laughs> ถือว่าอันอยู่อันกินเฮานี่นี่โอเคอยู่นี่
ไปขึ้น
ค่อยก็มีของแห้งได้ของแห้งค่อยก็มีอยู่นี่อันนี้มีหมูตอนมาสองโต <laughs> นี่ <laughs> เออน้ำนี่ไปเอาอยู่นี่น้ำนี่เนาะแม่นบ่อยู่หั่นนี่นี่โอ้โอ้เสียงนิ่มนี่รถผ่านนวดนี่โอ้คักแล้วคักแล้วนี่คักแล้วโอ้รถเพิ่นนี่คือเป็นนี้เนาะ
นี่แหละจังเมื่อบ่ได้นะ
เออรถเพิ่นใกล้เพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะ
อืม
มันเป็นมันได้มันลงโพดบ่เลยจังได๋บัดนี้
เอาเพิ่นเฮ็ดให้มันต่ำเด้ถ้าเฮ็ดให้มันต่ำแล้วก็
เฮ็ดให้มันต่ำนี่คือซัปเปอร์นี่บ่
แล้วก็เอาบางส่วนเพิ่นก็เอาออกบ่ได้อย่าให้มันเบา
เอาอย่าให้มันเบาเอาไปมาปุ๊บแล้วเพ่
เออ เบาโพดบัด
เบาโพด <laughs>
นี่
อ๋อเฮ็ดแบบนี้
เออ
เฮ็ดแนวคู่
บาดนี้เพิ่นเฮ็ดจังได๋จังสิเมื่อได้บาดนี้จูง
บ่ได้จูงจอดป้าวันนี้ละ
ทิมไว้นี่นะ
เมื่อนะหมู่
พูดแล้วยามมารถไถมาพูดแล้วจะเอาเมื่อบัด
นี่ได้
เออ
โอ้ย
จูงจูงเป็นจูงให้แล้วยืนจูงกันแล้วบัดจูงบ่ได้แล้วแต่นี่มันมันบ่มีตัวครึ่งกันนี่
มา จ้ะ เนาะบ้านั่นนี่ก็เฮ็ดเนาะสิเนาะเอ้า
นี่คันเท่าแต่ต้นนี้รุดหรือต้นนี้บ่รุดนะได้อยู่ดอก
อืมอันนี้นี่อันกินกันไว้นี่อันกินกันไว้นี่โลนึงนี่
มันกันกินอยู่นี่แล้วนะนี่
โอเคแล้วเด้อส่งที่มานี่อันกินอันอยู่นี่ถือว่าพอได้อยู่เอามาจากบ้านแต่ว่าส่งมื้ออื่นเป็นต้นไปแล้วคือสิยากยากแน่ <laughs> อันนี้แหละหมูตอนเฮาทุกคนเลยนี่ <laughs> อาหารเที่ยงนี่ถือว่ากินตัวนี้นี่ถือว่าคักนะทุกคนเลยหามีแนะนำกินตอนแรก <laughs> คันนี้มีก็จำเป็น
ไว้ใจข้างในว่าพักเที่ยงมักลายละ
อาหารเที่ยงเฮาถือว่าโอเคอยู่ได้
เออโอ้บะหุงกำลังเหิมแล้วเนาะหักแล้ว
เหลืองเนาะพอดีคัก
เออ
เอา
เฮ็ดให้จะได้กินกันทุกคนนะ
เฮ็ดอะไรบานนี่นะนี่
จ้ะ
อืม
มาเลย
เดี๋ยวเติบเดี๋ยวเติบเดี๋ยวเติบ
บ่
สบายดีสบายดี
พอได้แต่จ่า
เออบ่มานั่นจะเถื่อ
บไดีมาเลยนะ
มาแล้วบอก
โอ้เฮ็ดคักแล้วบัดนี้
ย้ายปันคนเฮ็ดคัก
โอ้ยมาหุ่งกับมาหุ่งเฮิมนะทุกคนเอ้ยยังมาคักป่านนี้
จะโตแล้วได้นี่อยู่ในสิบโตแล้วนี่
เนาะ
สิบผู้ที่สิบงามๆโลด
พอได้สิบงามๆเลย
นะ สิไปนี่แหละ
นะถ้าเบิ่งแล้วเพิ่น
สิบปลายบ่บัดนี้
สิไปแล้วนะ
จะได้ จะได้อัน หมานต่ออยู่นะ
แซ่บก็แซ่บ
อืม
ตามเขามันโท
แล้วนะ
อืม
ยอดแล้ว
โอเคจะได้นี่โอ้ยหอมหอมเลยหอมหอมเลย อืมตามแรกลายก็บ่งามเด้
คืน มันคืน มันผ่าเอิงเลย
เลิกคือเรามา
มันเลาะอยู่แถวนี้วะ
สูตรเก่าได้แต่เก่าเถอะ ต้องกินชุกเลยพอลอกไปแล่มา
อ่ะ โอเคทุกคน
บ่ได้ลอง
อ่าทุกคนเลยนี่อันกินเท่านี้ทุกคนเลยโอ้ยปิ้งสิหมูสามปิ้งเลยนี่โอ้ยคักเลยนี่
เออ
อ่ะ
เออบ่ได้ลองดอก
มื้อนี้อาหารเที่ยงเราถือว่าโอเคอยู่ทุกคนเลย ถ้ามื้อแรงไปกะอ้าวเบิ่งตามสถานการณ์ <laughs> ฝะท้องไว้กับอันในพาน <coughs> โอ้คนเคยซอยแต่ซอยวันนี้เนาะเนาะ
อืม
โอ้
นั่นน่ะโลด
มืออาชีพโอ
เซิงบางเนาะ
้ ซอยบางๆยาวๆ
อืมงามเนาะวันนี้เฮ็ดบ่ได้เหลืองค่อยกะลิมาเถอะ อืม ไฟจะกินข้าวแซ่บต้องมาวันนี้เนาะเนาะ
เอ้าไม่ยอมมาเลย
อืม
ดูปลา
จักโมงเลยตอนนี้
ว้ายกะ <laughs> เออกะห้วยแก่เติบบ่ได้
นาน กินข้าวบ่ายแก่ๆมันก็คักรู้ละ
เออ
กินหยังก็แซ่บ จะหน่อย
อืม
มือมือไปหากินนี่ก็
อืม
ข้าวเช้าก็ไปกินตอนสิบเอ็ดโมงพู้น
อืมพูดแล้ว
โอ้ย
อืม
ข้าวเพียงที่บ่แซ่บ
นี่เอา ยังสองปิ้ง
อืม
ป่าย
เอาสำนี้ก็ได้เรื่องแล้วนี่นะ
เอาได้จะในตำหุ่งเฮาอันนั้นได้
แนว
อืม
เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนรสชาติ
มันเปลี่ยนรสชาติได้
มามามา
ไป
อยู่ใส่เลยตำบักหุ่ง
นี่ตำหุ่งอยู่พี่นี่เอาคันนี้เนาะ
ฮะละ
นี่
อืม
นี่ของเฮากันนี่ นี่ นี่ มีครบหมดเลยนี่ เห็นมันน้อยๆนี่ก็ดี
อืม
เอามีครบชิ้นแล้วนี่นะ
อืม
มีครบแล้วเลย นี่ ตัวนี้มาแต่ไกลเลยตัวนี้นะนี่
อืมมึงลอง
เอานี่ไกลกว่านั้นอีกนี่มาแต่เมืองนอกนี่ นี่บักนี่นี่นี่
อืม
เออตัว ตัวอาหารมาแต่ไกลเนอะ
เอา
เรามาเบิ่งแฮะ ว่าเบิ่ง
เอาไปชงกระบอกพี่ มองใหญ่ไปเทบวกหน่อยนะ
มีพระเฮ็ดบ่ได้เอาทุกคนเลยพระกับขี้คาน <laughs> เฮ็ดบ่ได้ดีกว่านี่อุ้ยนี่มันอยู่บนเสาเขาก็ได้มื้อนี้นี่คันว่าในพานมีมานทุกคนเลยแต่เฮาก็สิเฮ็ดกินตัวเก่านี้นะ <laughs> คันว่าหมานอันกินตัวนี้ก็ยังเก็บไว้คือเก่า <laughs> นะทุกคนเลยนะเอาบ่ไก่มาแล้วได้บัดนี้ได้แต่ได้บ่ไก่
สวัสดีสวัสดีอ๋อขอบใจเด้อ
<laughs> เอาเลยเออเอามาให้
สำหรับอาหารมาโถหิวข้าวแห้งเลย
อืม เฮาฮู้ว่าตัวหิว
อืม
<laughs> บ่ได้พี่จัง
เมื่อเช้านี่ก็มาแต่เลาะแล้วก็
อืม
ไปยิงเอานกนะ
อืม
ได้ตัวหนึ่งมาแล้วก็แกง
อ๋อนกยัง
อันนกเลือง
นกเหลืองเห็นคนมันอยู่เหลือง
อืม
เออ
นกเลืองนกเป่า
ใช้คำว่าประทังชีวิตได้บ่
แม่น
<laughs>
ได้กินเสมอแต่ว่าได้
อืม
จำว่าขาบละโตเพราะว่าเราบ่ได้เน้นหาอันนี้เด้
ครับ โอ้ตกลงอยู่พี่จักมือแล้วนี่นะ
โอ้
หืม
หลายมื้อเลย
หลายมือแล้วอืม
เออ ยิงหมูก็ปอโถ
โอ้
สุดแต่ยิงมามือแรกนั้น
อืม
<coughs> จอดรถไว้ย่างขึ้นเทิงนะ
อืม
ไปเลยก็หมูกินหมกบกอยู่
โอ้เกือบได้
จอบจอบเข้าไป
อืม
ประมาณสิบเมตร
ตกลงอยู่พี่ในสามมื้อบ่ได้หรือว่าจังไดหรือว่าสามคืนบ่ได้จังได
ซ้ำ
เมื่อในเมื่อจังไดเมื่อนี่คือเห็นรถเพ
รถเพ่ว่าสอนน้ำพันแอนเมื่อ
แน่เอามานะ
รถน้ำป้าวันนี้
เปล่านี่ว่าเขาขึ้นมาเอามันเขาไปลักเอาไปสักกระดอนนี่
ไปสิแล้ว
บ่มีแถวเขตเนี่ย
เอออุ้ยไปขึ้นมาเขาฆ่าเกี่ยวเข้า
เว้ย แม่น เฮาก็ปั่นข้าวแล้วพุ่นแหล้วจังสิขึ้นมาเอา
อืม อืมปั้นเข้า
ป้ามันนี้
บัดนี้ลงไปในปั้นเข้าบัดนี้เนาะบ่ได้ขึ้นมาแล้วบัดนี้เนาะ
อืม บ่เลยขึ้นแล้วบัดนี้
อืมลงไปปั้นเข้าอ้าวทุกคนเลย ยังพันแอด <laughs> สงสัยนี่มีท่านมีได้ได้พี่แล้วอยู่สงสัยกินอาหารเก้าอยู่ทุกคน <laughs> ยังดีเลยฮะ
หมูเหยียบแห้ว
หมูจะแพ้ว
เออไปจอบแห้วแล้วหมูเหยียบข้างใน
หมูเย็บ
แต่ว่ามันบ่อยู่
อืมหมูอยู่
เหยียบแล้ว สปริงมันดีดออกบ่สุด
อ๋อ
มันแหละยังเป็นบ่วงบ่ใหญ่นั่นปานใดหั่นนะ พอดีมันออกได้โอ้
อืม อ๋อ
เบิ่งห้อยมันยันออกแต่หัน โอ้ยแต่เสียดาย
เออ
หมูแห้วลั่นข้างในแต่ว่า สปริงโหดบ่บ่สุด
เออเออเออ แฮวนี่แฮวสปริงเนาะ
แม่น
อ๋อ
อาศัยสปริงเป็นตัวตัวยันให้ให้มันยากหั้นนะ
เออเอา
โอ้เสียดาย
วันนี้โตได้ใช่
หมูใหญ่เลยย่างย่างลงอยู่เนาะไกลๆ
บ่มีเพียงใด
นี่
ไปก็สมอยอยู่
ไปสมออยู่
โอ้ยมีแต่ลม
โอ้ อื
เขาเห็นก็หอกก็เสียหมดแล้วบ่ใหญ่กะ
ม
<laughs> บ่มีมีแต่นกน้อยๆโอ้ยยาละ
เออมีแต่นกน้อย
ถือว่าประหลาดลาวบางก่อน
เออ
ยังบ่เคยได้บ่เคยเลาะได้แต่นี่
บ่เคยเลาะแถวนี้
แม่นประหลาดลาวบางก่อน
<laughs>
ฮู้จังหวะมันจังเอาคักได้เลย
อ่าผมไปยังผมไปยัง นะ
เออ
งูทุกคนเลยนั่นนั่นเออมันเห็นเท่าแล้วนี่มันเห็นเท่าแล้วนี่
เป็นแฟนนั่นนี่
ตัวนี้
เตรียมแล้ว
ก็ยังออกมาใช่
จะงูยังนี่ นี่เต็มนะนี่เป็นสปริงนี่เด้อเออคันคัน
บีบปึ้งแล้ว
คันเล่เล่ลีเล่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 เนี่ยมันหูซึกแล้วมันเฮามันเฮาอยู่นี่นี่
มันติดจิตเนาะ
โอ้ย
มันสัมผัสอะไร
เบิ่งเด้อหวาน
สัมผัสทางอันอันนั้นได้
ได้ เออ
เสียงสั่นสะเทือนได้เพิ่นพอดีได้
โอ้
อื
ไม่อันนั้นโอ้ยไม่อันไม่ห้อยได้ได
ม เอาเอาเอา เอาแล้วเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว
ไม่ห้อยได้เนี่ย
ไม่ห้อยบ่
โอ้ย
เออ
โอ้ยมืออื่นนี่
ในนั้นบ่ซะ
จัก
นี่
เรียบร้อย จองโตนะมืออื่นนะทำตัวไว้ตัวนึง
บอกไก่เฮ็ดแล้วเอา
แบบนี้แม่มันจะครับมีมือจะครับมันกันบ่
โอ้ย
ในพานเขาเอิ้นไม้ห้อยอันนี้ฮะ
มีห้อยเนาะเอ
เออไม่ห้อยไม่รอเนี่ย
เออ
อ
เห็นและเผาเอาคันเอาให้มันได้แล้วมันสิหมาน
อืม
เออไม่ห้อยเนาะ
ไม่ได้สร้างพุ่นแหล้วเอากะ
อืม
ไร
อ้าว อันนี้อันซีนเอาเอา เบาเฮียงอันนี้ฮะ สั่นหน่อยนึงพอได้ติดมานำคือบ่ใกล้สิบหน่อยนึง
อืม แม่ เออ
เฮียงบ่มากอง
สิหมูบ่เวียงบ่
ไว้ถ้าเฮาเอาสิบแปดสิบไปโลได้นี่ได้
ว่า
มื้ออื่นมื้ออื่นนะ
เลยบ่เบิ่งลองเบิ่งก่อน
เออลองไหมจัน
มื้ออื่นนะบ่ไกลเอาสิ้นสั้นให้พันดองไปฝากบ่เฮียงเด้อ
อืมบ่แล้วอัน
หืม
โอ้บ่เวียงก็ได้หมูติ
เอา
เลย
ทีมงานหมอก็เจ๋งอยู่ได้
อันเลย
ยาบเป็นยาบหมูตัวใหญ่เด้
หมูกับหมูเฒ่าบ่เวียงเอ้ย
เอา
เผา
เออ
กินร้อนอะไรยำกินขึ้นในตะเวน
สรุปรวมแล้วนี่ ศีลเก้าเฮา
ซีนเก่า <laughs> ซีนเก่าพ่อบ้านนะมา
เอา มื้อนี้เฮารอดไป มื้ออื่นนี่
ว่ากันไหม
ฝากความหวังไว้กับในบ้าน
มื้อนี้ยังยังเหมือน
หืม
เลาะเบิ่งสำรวจเบิ่งสถานที่อยู่
สำรวจบ่ จบเจอได้มื้ออื่นได้เด้อ
ลองเบิ่ง
จบเจอได้ นี่พานี้มาเลยบ่ได้ไปเลย
เอ้ยไก่ แห้วตัวทางลงไปเช้านั้นเบิ่งอยู่ปะ
นี่
บ่
นี่ มันอยู่บนเสาเนี่ยก็ถือว่าเฮาก็อยู่บัดนี้ทุกคนเลยนี่
บ่ได้บ่ได้เบิ่งเลย บ่จัก
ดังไฟอยู่นี่นี่มันหนาวทุกคนเลยช่วงนี้ช่วงหนาวหนาวเลย นี่ก็ฝนตกมากอะโอเคอยู่ดอกนี่ฝนตกมากอะ นี่โอเคอยู่นะ นี่ เอากินแล้วนอนไปเรื่อยๆใช่ไหมจ๊ะ
กินแล้วก็นอน
เอารับเฉย
ไม่ได้ดื้อ
อะโก้ย
นอนบ่หลับบ่ได้กินกาแฟนะ
ถ้าไม่ได้กินถ้ามันนอนมีรับแล้วมันคือจะนิ่งอยู่
อะโก้ย ไปน้ำบ่ใกล้เลยคือบ่ใกล้เลยเนาะ เอา
โอ้ยมันได้กินแล้วแล้วเนาะ
นั่นพูน อันอยู่อันกินนี่ไหนนี่หมดเท่านี้เลยเอา
อืมนี่
นี่
อาหารการกิน
อ่าตัวเอาข้าวนี้เลยบ่เนี่ย
เอออีกทำ
เอาข้าวนี้เลยนี่ แจ๋ว
บ่วัน
เดี๋ยวยังใช่กลางไผ่ มันเหลื่อม
อืม
เอามาทุกคนมากินข้าวนำกันบัดนี้เฮากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ <laughs> กินอาหารเก้า
คำใส่คือตะบอลใส่คือสักด้าน
บ่เบิ่นเล็ก
บ่คือกันบ่
โอ้โยคัดสปริงไว้เลยโย
บ่คือกันเนาะ
เอา กินนี่
หมูจุเตะกิ่งคุรู้รู้เขามาแล้ว
ยากซ่ายังของกินเฮานี่ <laughs> แต่มื้ออื่นนี่เฮาบ่ฮู้จักเด้ นั่นใดก็ ชุมโตสี่คนนี่ฝากความหวังไว้เด้ อืมอย่างน้อยนกเป้าสองตัวก็โอเคอยู่เด้มาละมาปน <laughs> เออเอาไว้ตรงเทิงก็ได้ติ
มาได้
เอานี่อ่า
ได้แล้วกันบ่ไรมันจะหัวเจ้าของ
เออ
มันที่ทางเราต้องพันเสด็จ เอามันแม่มันแม่ก่อนอยู่
นี่ เอา ทีมงานแต่ละคนก็พากันรับนอนได้บาทนี่ได้นี่
บ่ที่ทราบก็ได้บ่
กินข้าวอิ่มแล้วนี่ทุกคนเด้อ นี่
โอ้มีบอล
เอา
ในใช้บอล
<laughs>
ศาสตร์นะ
อันนี้ นั่นแหละอันนั้นแหละก็เบิ่ง
ว้าวเอาทุกคนเด้อ
มันมีสองขา
นอนรับพักผ่อนก่อนทุกคนบัดนี้เมื่อย <laughs> เมื่อยปั๊มรถมา <laughs> โอ้ยจอดกับพอแห้งทุกคนเลยเอาไปบ้านทุกคนมื้ออื่นเช้ารอลุ้นในผ่านแต่ละคน <laughs> เบิ่งผลงานทุกคนเลย
พี่ผมมือสั่นมือเซ็นใช่